แคปซูลส้มในตำนาน เม็ดแดงทานก่อนผ่าตัด แล้วก็หลังผ่าตัดนะคะ สลากยา ด้านหน้าเป็นภาษาอังกฤษ ด้านหลังเป็น Chinese อยากทราบภาษาไทย แอดบ้านฟ้ามาได้เลยค่ะ ว่าสอบถามมาทางบ้านเขียวก็ได้นะคะ TikTok ก็ได้ค่ะ สำคัญมาก Yunnanbaiyao สมุนไพรจีนลดบวม มีวิธีทานและวิธีการดูแลตัวเองให้ ยุนหนานกล่องเขียว มีหมายเลขอนุมัติทุกกล่อง หลังทำหัตถการมาแล้วทานได้ไหม ทานได้ค่ะ หลังทำหัตถการมาแล้วทานได้ไหม ทานได้ค่ะ ก่อนทำหัตถการควรเตรียมตัวทานกี่วัน 2 วันค่ะ หรือแล้วแต่หัตถการก็ 1 วันค่ะ ส่งแบบไหนบ้างนะ เครื่องบินหรือเปล่า เครื่องบินหรือเปล่า 1 วันถึง 2 วันก็ถึง ไม่เกิน 3 วันแน่นอน ทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดที่สำคัญนะคะ เพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชา พม่าก็จะส่งค่ะ แต่แจ้งก่อนนะว่าเป็นพื้นที่แบบห่างไกลหรือว่าเป็นพื้นที่แบบเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกประเทศของเราหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านของเรา เพราะว่ามันอาจจะมีค่าบริการในการจัดส่งที่มากเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะ อย่างเช่นอาจจะเชียงใหม่ที่อยู่แบบข้างบนนิดนึงหรือว่าอาจจะเป็นภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะ พื้นที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าจะเป็นระยองที่จะต้องข้ามเรือไปค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะคะ ก็ยังส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ คิดเงินค่าส่งลูกค้าไม่ลงจริงๆค่ะ ก็คือทางร้านเรา จัดส่งฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น4กล่องหรือว่า 5 กล่องส่งฟรีค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะ แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็จะมีราคาพิเศษให้ค่ะ Lalamove เราก็จัดส่งค่ะสำหรับพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ พื้นที่ใกล้เคียงของกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรีนะคะ ตรงนี้เราจัดส่งค่ะ ร้านของเราได้รับการจดทะเบียนการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยค่ะ